ผมมีปุ่มกดอยู่ หนึ่ง ปุ่มนะครับ แล้วก็ในปุ่มกดของผมเนี่ยก็จะมีสถานะอยู่ สาม แบบนะครับ ก็คือสถานะปกตินะครับ สถานะ hover นะครับ แล้วก็สถานะ disable นะครับ เราสามารถที่จะใช้คุณสมบัติของ Variant เนี่ยทำการกรุ๊ปเอา component ทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยเข้าไว้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำการเรียกใช้โดยการลากตัว instance เข้ามาในตัวเฟรมของเรานะครับ แล้วก็ทำการเลือกได้ว่าเราต้องการที่จะให้มันแสดงผลที่ state หรือว่าสถานะไหนนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะเพิ่มดีไซน์ได้อย่างไม่จำกัดในตัวกลุ่มของ Variant ของเรานะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัว Variant เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับผม ผมทำการเลือกตัว Object Button เอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นผมจะเพิ่มคุณสมบัติของ Auto Layout เข้าไปนะครับ คลิกปุ่มบวกที่ตัว Auto Layout ในส่วนของ Property ทางด้านขวามือนะครับ ผมก็จะปรับค่าเล็กน้อยนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็สร้างเป็นตัว Component นะครับ โอเค ผมดับเบิลคลิกเปลี่ยนชื่อเป็น Button นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของ Property ทางด้านขวามือนะครับ เราคลิกที่ปุ่มบวกในส่วนของ Variant นะครับ เมื่อเราคลิกไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้กรุ๊ปของ Variant เพิ่มขึ้นมานะครับ เราทำการขยายขนาดพื้นที่ของ Variant ออกไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับที่ Button ที่หนึ่งนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า normal นะครับ เราคลิกที่ property หนึ่งนะครับ ในส่วนของ property ด้านขวามือนะครับ ตั้งชื่อว่า normal แล้วก็ปุ่มที่สองนะครับ เราตั้งชื่อว่า hover โอเค จากนั้นนะครับ เราก็คลิกปุ่มบวกที่อยู่ด้านล่างในพื้นที่ของ Variant นะครับ เราก็จะได้ตัว Variant เพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ เราตั้งชื่อว่า disable โอเค จากนั้นนะครับ เราคลิกที่ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ทำการปรับสี background นะครับ อ่า แล้วก็ที่ตัวที่สามนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราคลิกที่ชื่อ component ของเรานะครับ ในส่วนของ Variant ในส่วนของ property ทางด้านขวามือนะครับ ที่ property หนึ่งนะครับ เราดับเบิลคลิกเปลี่ยนชื่อเป็น state โอเค จากนั้นนะครับ เรามาที่ตัว asset นะครับ ในส่วนของ layer ทางด้านซ้ายมือนะครับ เราลากตัว component เข้ามานะครับผม โอเค ทีนี้ในตัว property ขวามือนะครับ ในส่วนของ state นะครับ เราสามารถที่จะเลือกว่าให้ปุ่มตัวนี้เนี่ยแสดงผลแบบไหนนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของ Variant นะครับ เราก็สามารถที่จะทำการเปลี่ยนชื่อ ของตัวปุ่มได้นะครับผม โอเค อันนี้ก็คือตัว Variant นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเรามีการเพิ่มดีไซน์นะครับ ผมก็คลิกที่ตัว Component ของเรานะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วน Property ด้านขวามือนะครับ ที่จุดไข่ปลานะครับผม More Option นะครับ เราคลิกแล้วก็เลือกเป็น Add New Property นะครับ ผมตั้งชื่อว่า Style ผมจะให้ปุ่มปุ่มนี้เนี่ยมันมีสไตล์ที่แตกต่างออกไปนะครับ อันนี้ผมเป็นสไตล์สอง โอเค ผมคลิกเลือกที่ Object เดี๋ยวผมไปที่ Layer ก่อนนะครับ ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ Duplicate มันนะครับ ผมกด Command D หรือ Control D นะครับ เราก็จะได้ปุ่มขึ้นมาอีก สาม ตัวนะครับ เราก็ลากมาไว้ทางด้านขวานะครับ ทีนี้เมื่อเราเลือกที่ปุ่มใด ๆ ก็ตามเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีตัว alert บอกขึ้นมาว่ามันมีการ conflict กันก็คือเหมือนกับว่าชื่อของตัวปุ่มตัวนี้เนี่ยมันซ้ำกันนั่นเองนะครับ โอเค เห็นไหมครับว่าในส่วนของ Variant เนี่ย state กับ style เนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตัวทางด้านซ้ายมือนะครับ เราคลิกที่ปุ่มที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็ในส่วนของสไตล์นะครับผมเราตั้งชื่อว่าสไตล์หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ปุ่มที่สองนะครับ เราก็ตั้งชื่อว่าสไตล์หนึ่งแล้วก็ที่ปุ่มที่สามนะครับ เราตั้งชื่อว่าสไตล์หนึ่งเหมือนกัน โอเค เราคลิกที่ตัว component นะครับผมในส่วนของ Variant นะครับ เราก็จะเห็นว่าสไตล์เนี่ยมันมี สอง ตัวแล้วนะครับผมก็คือสไตล์สองกับสไตล์หนึ่งนะครับผมโอเค ทีนี้ ที่ตัว button นะครับผมในสไตล์สองนะครับผมผมก็จะปรับดีไซน์ให้มันมีความโค้งนะครับผมอ่าประมาณสักสิบนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราไปที่ Asset นะครับ แล้วก็ลากตัว button เข้ามานะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการเลือกได้ว่าปุ่มปุ่มนี้เนี่ยเราจะให้มันมีสถานะแบบไหนนะครับ รวมถึงมีสไตล์แบบไหนนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ ถ้าผมมีการเพิ่มไอคอนเข้าไปในปุ่มนะครับ ผมก็จะทำการ duplicate ตัวปุ่มที่อยู่ในสไตล์ที่หนึ่งมาก่อนนะครับผม โอเค duplicate มาก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับ ในส่วนของตัว Variant นะครับผม ผมก็จะ คลิกนะครับ แล้วก็ add new property นะครับ ตั้งตัว property ใหม่ว่า icon โอเค ทีนี้เราดับเบิลคลิกในส่วนของ default นะครับ เราตั้งชื่อว่า on นะครับ โอเค ผมก็จะทำการเพิ่มปุ่มเข้าไปในตัว button นะครับผม ผมก็จะใช้ plugin ตัว Material Design Icon ตัวนี้นะครับ ผมจะเพิ่มประมาณสัก ห้า ปุ่มนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับเราก็ให้ตัวปุ่มปุ่มนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในเฟรมนะครับผม คลิกขวาแล้วก็ frame selection นะครับผม โอเค จากนั้นนะครับเราก็แปลงตัวไอคอนต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็น component นะครับผม คลิกขวานะครับ แล้วก็เป็น create component นะครับโอเค จากนั้นนะครับผมก็จะทำการ Copy นะครับผมไอคอนมาไว้ที่ตัวดีไซน์ของปุ่มที่สามนะครับผม อ่า แล้วก็ไว้ด้านหน้านะครับ โอเค ผมทำการเปลี่ยนสีเป็นสีขาว โอเค ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ ที่ตัวส่วนของปุ่มแต่ละตัวนะครับผม เริ่มจากตัวที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของไอคอนนะครับ เราใส่คำว่า off ลงไปนะครับ ตัวที่ไม่มีไอคอนให้เราใส่ปุ่ม off นะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการ duplicate ตัว Object กลุ่มที่เป็นตัว ปุ่มที่เป็นโค้งๆนะครับผม duplicate มาอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเค ขยายขนาดตัว Variant ออกไปก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับก็ วางตัวไอคอนลงไป โอเค จะเห็นว่าตัว button ที่สองกับที่สี่เนี่ยมัน conflict กันนะครับผมว่าเพราะว่าปุ่ม ที่ชื่อว่า ไอคอนเนี่ยมันเป็น off เหมือนกันนะครับผม ทีนี้ตัวที่สี่เราเปลี่ยนเป็น on นะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็ลากตัว button เข้ามานะครับผม โอเค เรามาดูการทำงานกันนะครับผม เราคลิกที่ ตัว Object Button นะครับ เราจะสังเกตว่าในส่วน Property ขวามือเนี่ย ด้วยคุณสมบัติของตัวคำว่า on กับ off เนี่ย มันจะทำให้ตัวปุ่มของเราเนี่ยมันเป็นตัวปุ่ม switch เมนูนั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้สไตล์สองนะครับ สถานะแบบไหนนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของตัว Variant นะครับ ทีนี้นะครับมันจะมีคุณสมบัติอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือว่ามันจะเรียกว่าตัว Instance Swapping นะครับผมก็คือเราสามารถที่จะทำการ เลือกตัว ไอคอนนะครับผม เป็นตัวอื่นได้นะครับผมอ่าเห็นไหมครับ โดยการนำตัว component เนี่ยไปไว้ในเฟรม ที่อยู่ เป็นเฟรมเดียวกันนั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการเลือก ตัว ไอคอนต่างๆได้นะครับผม อ่าโอเค นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไอคอน นะครับ สามารถที่จะทำการ ตั้งชื่อปุ่มได้นะครับ ด้วยคุณสมบัติของตัว Auto Layout นะครับ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของตัว Variant แล้วก็ตัว Instance Swapping นะครับผม